สวัสดีครับผมนะจาก Channel แนนพาววันนี้จะมารีวิวหุ่นตัวใหม่กัน ซึ่งหุ่นที่ผมจะมาเปิดกล่องให้เพื่อนๆดูในวันนี้ก็อยู่ตรงหน้าของเราแล้วก็คือจะเป็น เอ็ม เอส ศูนย์ ห้า เอส char aznable Zaku วัน หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะผมรีวิวงานประเภทลักษณะเดียวกันเนี่ยแต่เป็นตัว char aznable Zaku ทู นะครับถ้าใครยังไม่เคยดูไปลองกดหาดูกันได้ทั้งเปิดกล่องทั้งรีวิวให้ดูแล้ว ซึ่งวันนี้ก็มาถึงคิวตัว Zaku วันกันสำหรับงานตรงนี้ก็จะเหมือนกับงานที่ผมเคยรีวิวไปแล้วจะเป็นงานประเภท gff นะครับ gff ก็คือย่อมาจาก Gundam Fix Figuration Metal Composite ซึ่งตรงกลางเนี่ยก็จะมีการสกรีนด้วยเหมือนกันว่าเป็น Gundam Fix Figuration นะ แล้วก็จะมีการสกรีนชื่อของผู้ที่ออกแบบนะครับ ก็คือมิสเตอร์คาโตกินะ ก็คือปกติใครที่เคยเล่นพวกกันพลาที่เป็นเวอร์คาอยู่แล้วก็น่าจะคุ้นๆดี เพราะว่าไอ้เวอร์คาคาที่ว่าเนี่ยมันมาจากคำว่าคาโตกิ ซึ่งหน้ากล่องนะครับให้ดูด้านบนขวามือก่อนก็คือ Zaku One ตัวนี้เป็นหุ่นที่ปรากฏตัวมาอยู่ในภาค Gundam The Origin นะก็จะมีโลโก้ของภาคเนี่ยแปะไว้ที่ตรงด้านมุมบนขวามือ แล้วก็ตรงนี้เป็นสติกเกอร์การันตีคุณภาพของ Tamashii Nation เขาก็ดูได้จากสติกเกอร์ฟอยล์ตรงนี้นะโอเคทีนี้ตรงกลางก็จะเป็นตัวหุ่นตัวชาซาคุวันยืนเด่นเป็นงานตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงที่เห็นว่าเป็นสะท้อนสะท้อนตรงนี้ก็คือจะเป็นการบอกรายละเอียดเกี่ยวกับตัวรหัสของตัวหุ่นน้ำหนักส่วนสูงต่างๆ pilot ว่าเป็นใคร ทีนี้อ่ะให้ดูกล่องด้านหลังกันบ้างอ่ะเขาบอกอะไรกันบ้าง กล่องด้านหลังก็จะเป็นหน้าตาของตัวซาคุวันนะ ทางด้านหน้าด้านหลังให้ดูเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ส่วนของด้านล่างตรงส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นการอธิบายเรื่องของการออกแบบหุ่นตัวนี้ว่าเขามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรในการออกแบบไปบ้างนะ ก็ลองเอา Google Translate แปลดูก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของตัวด้านหลังของตัวงาน gff ตัวนี้แล้วอ่ะทีนี้เรามาเปิดกล่องกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะครับอ่ะเปิดกล่องกันเลยปึ๊บโอเค กล่องใหญ่สักนิดนึงปึ๊บอ่ะโอเคก็จะมีตัวพวกพักแล้วก็ มีคู่มือมาให้อีกหนึ่งชุดนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวหุ่นและอ่าโอเค ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวมาไล่ดูตัวมาดูตัวคู่มือกันนะครับสำหรับคู่มือเขาก็จะให้มาหนึ่งเล่มอ่าถ้วนแบบนี้เลย แล้วก็มาเป็นแบบกระดาษมันนะครับ ตามสไตล์ปกติของงาน gff อยู่แล้วนะ ทีนี้เจ้าตัวคู่มือด้านในสิ่งที่เขาจะบอกอ่ะหน้าแรกเลยเขาจะเป็นการบอกเกี่ยวกับพวกรายละเอียด part ชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ที่เขาให้มาไม่ว่าจะเป็นตัวหุ่น part อาวุธ มีฐานมาให้ด้วย แล้วก็จะมีตัว part มือมาให้เปลี่ยนก็ที่เห็นก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็มีทั้งหมด ห้า แบบนะ แล้วก็ที่เหลือจะเป็นเรื่องของวิธีการขยับตัวหุ่นนะครับว่าจุดไหนขยับยังไงบ้างอย่างแรกเป็นส่วนหัวนะ การขยับตรงช่วงของ mono eye ช่วงของหัวไหล่อ่าเป็นยังไงกันบ้างนะ แล้วก็การขยับตรงช่วงขางอได้ประมาณไหนนะ แล้วก็ช่วงตัวฐานติดกับตัวหุ่นติดกันยังไงได้บ้าง แล้วก็จุดขยับตรงช่วงของลำตัว การติดพวก part อาวุธต่างๆไล่ตั้งแต่ตัว part ปืนบาซูก้าฮีทฮอกนะครับก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะสำหรับตัวคู่มืออ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของชิ้นส่วนจริงๆกันดีกว่าว่าเป็นยังไงโอเคมาดูที่หน้าตาของจริงกันบ้างนะครับมันก็ part ชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยมันถูกเก็บมาอยู่ในตัวพลาสติกที่เป็นตัวล็อกไว้แล้วไม่ให้ชิ้นส่วนมันขยับหลุดเลื่อนได้อ่ะเดี๋ยวลองเปิดให้ดูคร่าวๆก่อนก็แล้วกันปุ๊บ อ่ะออกมาแล้วนะครับ นี้อ่ะให้ดูก่อนก็คืออันนี้ก็จะเป็นตัว part ชิ้นส่วนนะครับอันนี้จะเป็นพวกซองกระสุนนะหน้าตาประมาณแบบนี้แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวบาซูก้าอ่ะที่ให้มา เนาะก็ว่องใหญ่อยู่อ่ะโอเคแล้วก็อันนี้จะเป็นพวก Heat Hawk อันนี้ก็ให้มาสองอันมี part สำหรับตัว machine gun มาให้ด้วยแล้วก็ส่วนนี้จะเป็นพวกมือให้ดูตัวอย่างมือสักข้างหนึ่งก่อน ประมาณนี้แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกขาตั้งของตัวฐานและอ่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นตัว machine gun นะครับที่เขาจะให้มา อ่ะก็ให้มาหนึ่งอันประมาณนี้เนาะนี่อีกส่วนหนึ่งอ่ะก็จะเป็นตัวฐานและนะซึ่งตัวฐานเองนะครับเขาก็จะมีการสกรีนนะ ว่าเป็นงาน gff แล้วก็อยู่ในกันดั้มของภาคอะไร ปี ยู ซี ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็สกรีนรหัสหุ่นกับชื่อตัวหุ่นมาให้ด้วยอ่ะทีนี้เดี๋ยวแกะให้ดูสักนิดนึงคร่าวๆอ่ะโอเคอันนี้ก็น่าจะเห็นเป็นหน้าตาใกล้ๆแล้วนะครับชัดยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็น machine gun อีกตัวหนึ่งด้วยแต่มาพร้อมกับตัวสายกระสุนที่แบบเหมือนเป็นตับสักนิดนึงนะโอเคเขาจะอยู่ในส่วนนี้มาให้นะครับอ่ะโอเคทีนี้มาดูที่ตัวกล่องของตัวหุ่นกันบ้างสำหรับตัวหุ่นเองเนี่ยเขาก็จะถูกซีลอยู่ในกล่องโฟมแล้วก็ปิดด้วยกระดาษลังแบบนี้นะแล้วก็ถ้าเราเปิดออกมานะครับสิ่งที่เราจะเห็นอ่ะปุ๊บเราจะเห็นเป็นหน้าตาแบบนี้ก่อนนะแล้วก็จะมีตัวพลาสติกป้องกันตัวผิวหน้าอ่ะแล้วก็เปิดออกมาแล้วก็จะมีตัวโฟมล็อกช่วงขาไว้พอเราเปิดออกมาปุ๊บสิ่งที่เราจะเห็นก็คือ ซาคุวันของเรานั่นเองก็จะเป็น สีแดงแรงสามเท่านะเวอร์ชันนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูหน้าตาหุ่นคร่าวๆกันก่อนอันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของตัวหุ่นนะแล้วก็ อ่ะด้านหลังสักนิดนึงอ่ะโอเคหน้าตาประมาณนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวเราก็ไปรอดูคลิปรีวิวตัวเต็มกันอีกทีแล้วกันนะครับก่อนจากไปก็ฝากกด Subscribe ตรงกลางนี้ไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวตัวเต็มของ char aznable Zaku I ตัวนี้แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปรีวิวตัวเต็มนะครับบ๊ายบายครับ